กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องที่เราคุยทุกอย่างกับช่อง Vazup นะครับและในวันนี้ครับเราจะขอพาเพื่อนๆมาพูดคุยกับเรื่องราวจาก Wizarding World กันกับเรื่องของ5เรื่องราวของแฮร์รี่พอตเตอร์ในภาคแรกที่เราไม่คาดคิดไม่คาดฝันว่ามันจะสำคัญในภายหลัง สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับเรื่องราวของแฮร์รี่พอตเตอร์แต่ในวันนี้ครับเราจะขอพาเพื่อนๆมาพูดคุยกับเรื่องราวที่เราเองไม่เคยคิดไม่คาดฝันมาก่อนเลยครับว่ามันจะมาสำคัญในภายหลังเรื่องราวที่จะพูดนั้นเป็นยังไงอย่ามัวเสียเวลากันเลยดีกว่าครับเราไปรับชมและรับฟังกันเลยดีกว่า อันดับที่ 1 ความกล้าหาญของเนวิล ในตอนแรกที่เราเจอกับเนวิลนะครับต้องบอกเลยครับว่าเขานั้นเป็นคนที่ไม่เคยกล้าที่จะยืนหยัดเพื่อตนเองเลยครับตัวละครนี้จึงคล้ายๆกับตัวประกอบที่เราไม่คิดว่าจะมีอะไรไม่นานเดี๋ยวก็หายหายไปแต่อย่างไรก็ตามครับในท้ายที่สุดแล้วเราจะได้เห็นเขาพยายามหยุดพวกแฮร์รี่พอตเตอร์เอาไว้ในขณะที่พวกเขานั้นจะพยายามออกไปในยามวิกาลเราจะได้เห็นความกล้าหาญของเนวิลที่เนวิลเองขอยืนหยัดต่อสู้เพื่อกริฟฟินดอร์ถึงแม้ว่าเขาจะกลัวมากแค่ไหนก็ตามแต่โชคไม่ดีเลยครับที่ได้มาเจอกับเฮอร์ไมโอนี่ซะก่อนทว่าวันเวลาก็ได้เปลี่ยนไปจนท้ายที่สุดแล้วครับเขาเป็นคนที่แข็งแกร่งกล้าหาญที่จะเผชิญแม้กระทั่งจอมมารในตอนนี้ครับเราจึงได้รู้ว่าเนวิลนั้นเขาแข็งแกร่งและกล้าหาญและเขาเดินมาไกลมากจากจุดเดิมที่เขาเคยเป็น อันดับที่ 2 ลูกสนิชอันแรกของแฮร์รี่พอตเตอร์ในการแข่งขันควิดดิชภาคแรกนั้นครับมันจบลงด้วยชัยชนะของกริฟฟินดอร์แต่ก่อนหน้านั้นครับแฮร์รี่ก็ได้กระเดือกลูกสนิชลงไปนั่นจึงนับได้เลยครับว่าเขาสัมผัสมันแล้วไม่เคยมีใครรู้และก็ไม่เคยมีใครคาดคิดคาดฝันมาก่อนครับว่าไอ้เจ้าลูกกลมๆสีทองเนี่ยมันจะกุมความลับที่สำคัญเอาไว้ในท้ายที่สุดของเรื่องมันจะกลายเป็นของที่ดัมเบิลดอร์มอบให้แฮร์รี่พอตเตอร์ตามพินัยกรรมของเขาและลูกสนิชที่ว่านั้นมันจะจำคนที่สัมผัสมันเป็นคนแรกครับและในกรณีนี้ก็คือแฮร์รี่พอตเตอร์ครับที่ไม่ใช่แค่สัมผัสแต่ลูกสนิชเกือบกลายเป็นอาหารมื้อนึงของเขาไปแล้วและด้วยเหตุนั้นเองครับมันจึงนำพาเราไปสู่ความลับที่แฮร์รี่พอตเตอร์ตัวของเขาเองนั้นก็ไม่เคยคาดคิดลูกสนิชนี้ปรากฏว่ามันมีหินชุบวิญญาณซ่อนอยู่ข้างในซึ่งเป็นหนึ่งในของวิเศษที่สุดในโลกเวทมนต์มันคือเครื่องรางยมทูต อันดับที่ 3 แฮร์รี่ถูกทิ้งไว้ที่บ้านเดอร์สลีย์ในวันที่ครอบครัวพอตเตอร์นั้นถูกฆ่าสังหารทั้งหมดครับแฮร์รี่ถูกพาไปที่บ้านเดอร์สลีย์ในฐานะที่เป็นญาติเพียงคนเดียวของแฮร์รี่ที่ยังคงหลงเหลืออยู่ถึงอย่างไรเลยก็ตามนะครับแฮร์รี่ต้องทนทุกข์ทรมานจมอยู่กับครอบครัวนี้เป็นช่วงเวลาหลายต่อหลายปีครับก่อนที่ฮอกวอตส์จะพลิกชีวิตของเขาตลอดกาลอันที่จริงแล้วนะครับหลายๆคนเนี่ยก็คงจะคิดและก็คงสงสัยกันใช่ไหมล่ะครับว่าทำไมดัมเบิลดอร์ถึงไม่เอาไปเลี้ยงเองหรือฝากใครที่ดูแบบน่าจะไว้ใจได้มากกว่านี้ทำไมล่ะครับทำไมถึงต้องให้แฮร์รี่มาเจอชีวิตที่สุดแสนจะน่าเศร้าและเลวร้ายแบบนี้และนั่นแหละครับในภายหลังเราถึงได้รู้ว่าพ่อลิลลี่พอตเตอร์ช่วยแฮร์รี่เอาไว้โดยการเอาชีวิตของเธอเข้าแลกมันจึงเกิดกลายเป็นเวทมนต์โบราณขึ้นมาครับซึ่งเขาจะปลอดภัยหากอยู่ใกล้ชิดกับสายเลือดของแม่ของเขาซึ่งดัมเบิลดอร์ตระหนักได้ถึงข้อนี้ครับเขาจึงพาแฮร์รี่ไปไว้ที่บ้านเดอร์สลีย์เอาแฮร์รี่ไปอยู่กับเพทูเนียป้าแท้ๆของเขา อันดับที่ 4 สแคปเบอร์ในภาคแรกนะครับเราจะได้เห็นเจ้าหนูน้อยของรอนที่แสนจะน่ารักมันเป็นสัตว์เลี้ยงที่รอนรักมากๆครับรอนนอนอยู่กับมันเอาใจใส่มันดูแลมันจนมันเหมือนกับว่าเป็นหนึ่งในครอบครัวของเขาแต่ใครจะไปรู้ครับว่าแท้ที่จริงแล้วนั้นมันกลับไม่ใช่เลยความสัมพันธ์ของเจ้าหนูนั้นมันช่างจอมปลอมเมื่อความจริงมันคือปีเตอร์เพตดิกูจอมหักหลังที่เห็นแก่ตัวและทรยศเพื่อนรักของเขาได้ลงคอและใส่ร้ายความผิดทั้งหมดนั้นให้กลายเป็นความผิดของซีเรียสแบล็กใครจะไปคาดคิดครับว่าไอ้เจ้าหนูตัวน้อยๆตัวนั้นเนี่ยมันจะร้ายกาจมากขนาดนี้ อันดับที่ 5 คุยกับงูในแฮร์รี่พอตเตอร์ช่วงแรกนั้นครับมีฉากฉากหนึ่งครับที่พวกแฮร์รี่นั้นไปสวนสัตว์กันเพื่อฉลองในงานวันเกิดของดัดลีย์แฮร์รี่ก็เดินไปชมและพูดคุยกับสัตว์ตามภาษาเด็กแหละครับซึ่งมันก็ไม่มีอะไรมากแค่คนคนหนึ่งที่พูดคุยกับสัตว์และก็แค่บังเอิญที่เขาเป็นพ่อมดงูก็เลยฟังภาษาเขารู้เรื่องอะไรประมาณนี้ก็ได้แต่ใครจะไปรู้ครับว่าเรื่องมันไม่จบแค่นั้นครับเมื่อพอเข้าสู่ภาคที่2นั้นเราได้รู้ว่ามันกลับเป็นเรื่องที่ไม่ปกติเอาซะเลยการที่พูดคุยกับงูได้นั้นมันถูกเรียกไว้ในภาษาโลกเวทมนต์ว่าพาเซลเมาส์ซึ่งมีเพียงแค่ทายาทของซาลาซาสลิธีรินและพ่อมดศาสตร์มืดส่วนใหญ่เท่านั้นที่พูดได้ตอนนั้นเองครับพวกเราก็เริ่มรู้สึกแปลกๆกันแล้วใช่ไหมครับจนกระทั่งเรื่องราวนั้นพาเราไปถึงปลายเส้นทางของการเดินทางของแฮร์รี่ซึ่งนั่นก็คือแฮร์รี่เป็นหนึ่งในฮอร์ครักซ์ของโวลเดอมอร์ที่โวลเดอมอร์นั้นไม่ได้เต็มใจจะสร้างเขาขึ้นมานั่นจึงเป็นสาเหตุครับที่ทำให้เขาพูดกับงูได้และเมื่อชิ้นส่วนของดวงวิญญาณโวลเดอมอร์ถูกทำลายลงไปนั้นแฮร์รี่ก็ไม่สามารถพูดพาเซลได้อีกเลย เป็นไงบ้างครับกับเรื่องราวในวันนี้ และเพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นยังไง มีช่วงไหนบ้างครับที่เพื่อนๆรู้สึกว่ามันไม่สำคัญเอาซะเลย แต่กลับมาสำคัญในช่วงหลังๆ มาแชร์กันหน่อยครับ และสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกัน และถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด sub กดระฆังเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไป กดแชร์เพื่อให้เพื่อนๆทุกคนนะครับได้มาดูด้วยกัน แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ